ประโยคคำพูดดึงดูดเงินเข้าบัญชี ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันดูแลเงินของฉันเป็นอย่างดี ฉันสร้างเงินรายได้ให้กับตัวฉันเอง เงินเข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน ฉันใช้เงินออกไปทุกบาทด้วยความสำนึกรู้คุณ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เงินของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันใช้เงินเท่าไหร่ เงินก็มีมากขึ้นเท่านั้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น เงินไหลเข้ามาหาฉันมากมายและมั่งคั่ง มีคนมากมายนำเงินมาให้กับฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง บัญชีธนาคารของฉันเต็มล้นไปด้วยเงินทุกบัญชี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายในบัญชี ฉันมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีความร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เมื่อฉันได้ช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับอย่างมีความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินทองและความร่ำรวยอยู่รายรอบตัวฉัน ทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงินทุกบาททุกสกุล ฉันมีเงินเต็มบัญชีธนาคารทุกธนาคาร ฉันมีเงินมากมายใช้อย่างไม่มีวันหมด ฉันสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินอยู่เสมอ ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง กระเป๋าสตางค์ของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยเงินมากมาย ความมั่งคั่งของฉันนำความสุขมาให้กับฉันเสมอ ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันดูแลเงินของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันสร้างเงินรายได้ให้กับตัวเอง เงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ตลอดเวลา ฉันใช้เงินออกไปทุกบาท ด้วยความสำนึกรู้คุณ ฉันมีเงินมากมาย เหลือเฟือ เงินของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ฉันใช้เงินมากเท่าไหร่ เงินก็มีมากขึ้น มากเท่านั้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เงินไหลเข้ามาหาฉันมากมาย และมั่งคั่งเหลือเฟือ มีคนมากมายนำเงินมาให้กับฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง บัญชีธนาคารของฉันเต็มไปด้วยเงินทุกบัญชี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายในบัญชี ฉันมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีความร่ำรวย มั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันได้รับความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินทองและความร่ำรวยอยู่รายรอบตัวฉัน ฉันมีเงินเต็มบัญชีธนาคารทุกธนาคาร ฉันมีเงินมากมายใช้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ฉันสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินอยู่เสมอ ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันดูแลเงินของฉันเป็นอย่างดี ฉันสร้างเงินรายได้ให้กับตัวฉันเอง เงินเข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน ฉันใช้เงินออกไปทุกบาทด้วยความสำนึกรู้คุณ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เงินของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันใช้เงินเท่าไหร่ เงินก็มีมากขึ้นเท่านั้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น เงินไหลเข้ามาหาฉันมากมายและมั่งคั่ง มีคนมากมายนำเงินมาให้กับฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง บัญชีธนาคารของฉันเต็มล้นไปด้วยเงินทุกบัญชี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายในบัญชี ฉันมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีความร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เมื่อฉันได้ช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับอย่างมีความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินทองและความร่ำรวยอยู่รายรอบตัวฉัน ทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงินทุกบาททุกสกุล ฉันมีเงินเต็มบัญชีธนาคารทุกธนาคาร ฉันมีเงินมากมายใช้อย่างไม่มีวันหมด ฉันสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินอยู่เสมอ ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง กระเป๋าสตางค์ของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยเงินมากมาย ความมั่งคั่งของฉันนำความสุขมาให้กับฉันเสมอ ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันดูแลเงินของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันสร้างเงินรายได้ให้กับตัวเอง เงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ตลอดเวลา ฉันใช้เงินออกไปทุกบาท ด้วยความสำนึกรู้คุณ ฉันมีเงินมากมาย เหลือเฟือ เงินของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ฉันใช้เงินมากเท่าไหร่ เงินก็มีมากขึ้น มากเท่านั้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เงินไหลเข้ามาหาฉันมากมาย และมั่งคั่งเหลือเฟือ มีคนมากมายนำเงินมาให้กับฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง บัญชีธนาคารของฉันเต็มไปด้วยเงินทุกบัญชี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายในบัญชี ฉันมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีความร่ำรวย มั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันได้รับความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินทองและความร่ำรวยอยู่รายรอบตัวฉัน ฉันมีเงินเต็มบัญชีธนาคารทุกธนาคาร ฉันมีเงินมากมายใช้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ฉันสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินอยู่เสมอ ความร่ำรวยเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันดูแลเงินของฉันเป็นอย่างดี ฉันสร้างเงินรายได้ให้กับตัวฉันเอง เงินเข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน ฉันใช้เงินออกไปทุกบาทด้วยความสำนึกรู้คุณ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เงินของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันใช้เงินเท่าไหร่ เงินก็มีมากขึ้นเท่านั้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น เงินไหลเข้ามาหาฉันมากมายและมั่งคั่ง มีคนมากมายนำเงินมาให้กับฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง บัญชีธนาคารของฉันเต็มล้นไปด้วยเงินทุกบัญชี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายในบัญชี ฉันมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีความร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เมื่อฉันได้ช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับอย่างมีความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินทองและความร่ำรวยอยู่รายรอบตัวฉัน ทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงินทุกบาททุกสกุล ฉันมีเงินเต็มบัญชีธนาคารทุกธนาคาร ฉันมีเงินมากมายใช้อย่างไม่มีวันหมด ฉันสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ